คุณรณชัยมีปัญหาข้อเข่ามาจากสาเหตุอะไรครับ
ก็ คงจะเกี่ยวมากับพวกซ่อมรถซ่อมอะไรแล้วก็ผมมีรถเกี่ยวด้วย
เป็นช่างหรือเปล่าฮะ
ครับผม
อ่าเป็นช่างซ่อมรถ
ครับผมแล้วก็มีรถเกี่ยวเองด้วยแล้วก็โดดขึ้นโดดลงอะไรมั่งเนี่ยก็คือ
นะครับ อ๋อรถเกี่ยวข้าวมันจะสูงหน่อย
ครับ
นะฮะต้องขึ้นเวลาลงก็โดดลง
ครับผม ครับผม
อ่าฮะเสร็จแล้วยังไงครับ
ก็ พอดีปีนั้น ไปเกี่ยวข้าวต่างจังหวัดก็เกิดล้มแล้วก็รู้สึกเสียวๆ ก็ว่าคิดว่าไม่เป็นอะไรมากก็อยู่ๆมาก็ มันบวม
ข้างไหนครับ
มันจะผัดกันบวมเลย
ผลัดกันบวมเลยเหรอฮะทั้งๆที่ตอนนั้นล้มไม่ได้ไม่ได้กระแทกอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ แต่แต่ ครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนมาตอนหลังมันก็ มาเมื่อสักกลางปีเนี่ยกลางปีก็ค่อนๆกลางปีเนี่ยก็เริ่มบวมมากบวมบ่อย
ครับ กลางปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
เริ่มบวมบ่อยแล้วก็ บางทีถึงก็ต้องเช้ามาบางทีนอนหลับไปตื่นมาเดินไม่ได้ ก็ต้องไปหาหมอ
คือบวมเนี่ยมันจะแน่น
คือบวมมันจะบวม ออกมาเลยใหญ่
เป่งเลยนะฮะเข้าห้องน้ำนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ เดิน ไม่ได้เลยครับ
นั่งยองๆนี่หมดสิทธิ์เลยนะฮะ
หมดสิทธิ์ครับ
คนที่ไม่เป็นกับตัวเองไม่รู้นะฮะ พับไม่ได้เลย
ครับ
นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ ตอนนั้น
ก็ถ้าปวดมากไป หมอครับฉีด
ฉีดยา
ครับผม
ก่อนไปนี่มีนวดต้องทายาอะไรก่อนไหมฮะผมว่าต้อง
ก็ก็ก็มีครับเคยเคยไปหาหมอนวด แต่ไม่รู้เขานวดเป็นหรือไม่เป็นบวมหนักกว่าเก่าพอไปอีก
บวมหนักกว่าเก่า อาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งว่าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าแบบนี้ทำไมจะต้องมีอาการบวมขึ้นมา
อันนั้นมันบอกถึงการอักเสบนะคะ
ครับ
คือ อาการของการอักเสบนี่ก็คือปวดบวมร้อนแดงและกดเจ็บมีห้าอาการ
ปวดบวมร้อน
บวมร้อน แดง
แดง
แล้วก็กดเจ็บ
กดแล้วก็เจ็บ
ซึ่งปกติถ้าเรากดอย่างเงี้ยเราไม่เจ็บถูกไหมฮะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดการอักเสบเมื่อไหร่เรากดลงไปเบาๆนะฮะ
อันนี้หมายถึงในในที่อื่นๆด้วยใช่ไหมฮะ
ที่อื่นๆด้วยนะฮะ
อ่าสังเกตได้นะครับวันนี้มีอาการอักเสบเป็นข้อมูลความรู้ไปให้ละปวดบวม
ร้อน
ร้อนแดงกดเจ็บอ่า
แดง ฮะ ถ้าเราจับดูเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นๆใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ถ้าไปจับที่อื่นมันจะเย็นแต่ว่าถ้าตรงไหน
ครับ
อืม
ที่อักเสบเนี่ยมันจะอุ่นขึ้นมาเลย
ครับ
นะฮะนี่เป็นอาการของการอักเสบ
อ่ะไปไปหาหมอหมอหมอนวดบางคนนวดแล้วบวมกลับมาอีก
นะ
ก็ก็ไปหาบวมมากกว่าเก่าก็เลิกครับ
เลิก
แล้วก็ไปหาคุณหมอหมอก็ ฉีดยาให้
เขาฉีดเป็นยังไงเป็นเป็นเป็นยาเป็นเข็ม
ก็ไม่รู้ครับไปเพราะว่า
อ้าว ตอนฉีดคุณหมอไม่
ไม่ไม่เข็ม แต่ว่า
เขาบอกไหมฮะว่าอะไร
ว่ายาอะไรไม่รู้
ไม่ได้ถาม
เขาว่าในเขาบอกว่าอะไรเอ็นอักเสบ
อ๋อคุณหมอบอกเอ็นอักเสบ
ครับ
ก็ฉีดให้
ครับ
ฉีดแล้วยังไงฮะดีขึ้นไหม
ก็ดีครับ
ทันทีเลยหรือว่า
ก็ก็ทันทีครับ
อาจารย์ครับมันน่าจะเป็นยาอะไรครับ
ก็
คือน่าเป็นยาแหละ
ก็คงจะเป็นสเตียรอยด์นั่นแหละเพราะมันต้านการอักเสบได้ดีมาก
คือสเตียรอยด์
ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินได้ยินกันนะครับว่าเป็น เป็นยา
คือตอนนี้เป็นยาควบคุมนะคะ
ครับ
คือจะมีเฉพาะในโรงพยาบาลแล้วก็ในคลินิกของแพทย์เท่านั้น
ซึ่งโดยทั่วๆไปจะไม่ใช้กันประจำ
เราจะใช้ในกรณีที่จำเป็นเพราะว่าบางครั้งมันยังมีความจำเป็นอยู่อย่างเช่นถ้ามันเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงเนี่ยมันไม่มีอะไรเอาอยู่นอกจากสเตียรอยด์
ครับ อืม
การ มันจะก่อให้เกิดการทรมาน
ครับ ก็ฉีดเข้าไปมันจะลดอาการอักเสบ
ค่ะมันก็จะลดอาการอักเสบไอ้ปวดบวมร้อนแดงอันนั้นก็จะค่อยๆลดลงลดลง
มันก็จะทุเลาคราวนี้เนี่ยพอไปพี่พี่รณชัยไปก็คือซ้ายไปทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ขวาไปทีหนึ่ง
ครับ
ไปมากี่เข็มฮะ
นี่ไป ไปมาประมาณสามสี่เข็ม
โอ้โห
ก็หนักๆเข้า ก็คงไม่ค่อยดีแล้วก็พอดีมี แฟนเข้ามาแนะนำ
ครับ
ก็เลยลองดู
เขาบอกไหมตอน
ลองบิมสีชมพูครับ
ตอนแนะนำเขาบอกยังไงฮะ
เขาก็บอกว่าน่าจะช่วยได้ นี่ผมก็ลองมาหลายอย่างแล้วก็เลยอะลองก็ลอง
เอาอย่างนี้ไปหาหมอก็มาแล้วสเตียรอยด์นะกินยาผมว่าหมอก็คงต้องให้ยามาด้วยแหละนะฮะ
ครับครับครับ
แล้วไปลองอย่างอื่นอะไรมาอีกบ้าง
ไม่มีครับมีแต่นวดเนี่ยนวดอ่ะ
มีนวด
ครับ
อ่า
นวดอะหลายหมอ
หมอลงอ่างด้วยไหม
ครับ
อ๋อนวดแผนโบราณใช่ไหม
ครับผม
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวนะ
ครับนี่นวดนวดไปหลายที่
อ่า ครับ
ที่ไหนใครเขาว่าดีว่าเออ
จับเส้น
ครับ
กดเส้นเอ่อ
ครับ แต่บางคนก็ดีแต่ก็ไม่หายแต่บางคนบวมหนักกว่าเก่าเข้าไปอีก
ดีชั่วคราว อ๋อบวมหนักก็เสร็จแล้วเพื่อนแนะนำบอกว่าต้องลองมาทำความรู้จักกับบิม
ครับผม
เขาบอกไหมครับว่าตอนแรกมันเป็นอะไร
เขาก็บอกเป็นอะไรเป็น เป็นสารอะไรที่มาช่วย อะไรนะบำรุงร่างกายอะไรต่ออะไร
อืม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 
ผมก็ยังไม่เข้าใจ
อ่าฮะ
ว่าเราเคยกินยาแรงกันนี่แล้วมันยังไม่หายเลย
ครับ
แล้วมากินสารสกัด ก็
มังคุดอ่ะ
ครับ
อ่ามังคุด
นี่ว่าเห็นก็เลยเห็นว่ามันมีผลไม้หลายอย่างแล้วก็โดยมากใบบัวบก พอรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็
ใบบัวบก
ใช้กันอยู่
อ๋อที่เราเคยได้ยินกันมาว่าอกหักเนี่ยต้องกินใบบัวบก
ครับครับ มันมีตั้งหลายอย่าง
อ๋อเหรอไม่รู้ผมได้ยินแต่เรื่องอกหักเอาจริงป่ะฮะผมไม่รู้
มีหลายอย่าง
คุณพ่อคุณแม่รุ่นโบราณจะบอกว่ายังไงครับสาเหตุ
แก้ความดันก็ได้
อ๋อแก้ความดันได้แก้อะไรได้อีกครับพี่บัวบก
ไม่รู้ครับผมรู้แต่แก้ความดัน
อ้าวก็พี่ก็ไม่ได้เป็นความดันนะพี่เป็นข้อเข่าอะ
ก็ เห็นว่ามันเป็นผลไม้ของบ้านเรา
ก็คือว่ามันดี
เป็นพืชอ่าเป็นพืชพันธุ์ของบ้านเรา
อ่าฮะ
ก็น่าจะลองดู
อันนี้คือเมื่อเดือนอะไร
ผมก็ประมาณสามเดือนได้แล้วมั้ง
ประมาณสามเดือนมาแล้วนะก็ประมาณสักตุลา
ครับ กันยาครับอ่าประมาณกันยา
กันยากันยา เอาละตัดสินใจ
ครับ
กินเลย
ครับ
แล้วกินยังไงฮะตอนแรก
ก็ตอนแรกกินเช้าสองเม็ด แล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
เช้าสองเม็ด ก่อนนอนสองเม็ด
ครับ
เป็นสี่เม็ด
ครับ
นานแค่ไหนครับ
กินตอนแรกสามสี่วันก็เริ่มปวดหนักกว่าเก่าเข้าไปอีก
คือตอนก่อนกินนี่ก็บวมอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอกินไปสามสี่วัน
ครับ
บวมหนักกว่าเก่า
ครับ
ตกใจไหมฮะ
ก็ไม่รู้เพื่อนเขาบอกว่า พระนั่นให้ลดให้
โดนด่าไปแล้วใช่ไหม
ให้ให้ลดลง
<laughs> ผมว่าต้องมีด่าเพื่อนไปก่อนละสามสี่วันพออะไรมาให้กินเสร็จปุ๊บบวมหนักกว่าเก่าอาจารย์ครับสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
เพราะ
ถามคุณรณชัยนิดนึง ตอนก่อนใช้เนี่ยเราฉีดสเตียรอยด์อยู่ใช่ไหมแล้วกินยาด้วยหรือเปล่า
ครับผม ตอนนั้นไม่ได้กินครับ
ไม่ได้กินแต่พอคุณใช้ปุ๊บคุณก็เลิกฉีดสเตียรอยด์ใช่ไหม
ครับ เลิกครับ
อ่าโอเคสเตียรอยด์มันมันป้องกันไม่ให้เจ็บอยู่
อืม ครับ
แล้วอยู่ๆก็ไปถอดสเตียรอยด์แน่นอนนะปวดระบมเลยนะครับ
อ๋อ
ครับในไม่ใช่เกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นจากการหยุดยาระงับปวด
อ๋อ คืออาจารย์กำลังจะอธิบายว่าสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยาที่ใช้บรรเทาอาการอักเสบก็คืออาการปวดบวมนั่นแหละอะ
ครับ
แต่พอเราหยุดปุ๊บเนี่ยไอ้บิมยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปบรรเทา
ครับ
อาการเหล่านี้ได้ทันที
ก็ต้องใช้เวลาสักสองสามวันสามสี่วันเพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มทำงานเราจึงสังเกตอาการได้นะครับ
อืมอืม อืม ครับ
แต่หลังนี่คือสำหรับคนที่มีอาการรุนแรงแล้วก็กดอาการรุนแรงเหล่านั้นด้วยสเตียรอยด์
อืม ครับ
แต่ถ้าคนไม่มีอาการเหล่านั้นไม่เป็นไร
อืม
นะฮะมันจะไม่มีการลดเราไม่ได้ใช้ยาอยู่ไม่ได้ใช้สเตียรอยด์อยู่จะไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ยาแก้ปวดหรือใช้ยาต้านการอักเสบอยู่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต้องใช้ควบคู่กันระยะแรกนะครับ
ครับ อืม
แล้วเมื่อดีขึ้นแล้วจึงพิจารณาลดอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจ็บป่วย ปรึกษาแพทย์อยู่รับประทานยาก็ ควรจะรับประทานควบคู่กันไปจนอาการดีขึ้นนะครับอันนี้อันนี้ย้ำนะครับว่าอาการดีขึ้นคุณหมอจะเป็นผู้ที่จะสั่งให้ลดปริมาณยาหรือหยุดยาเหล่านั้นเองอย่าไปหยุดเองนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอาหารเสริมมันไม่ใช่ยามันไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีทันใด